สวัสดีครับ เสื้อสูบอัลลอย HERCULES ครับ วันนี้ลองมาดูงานซ่อมกันบ้างครับ ลูกค้าส่งของมาทำนี่เป็นตัวอย่างการส่งพัสดุที่ถูกต้องนะครับ นี่โยนได้เลยครับ ต้องให้หนาๆแบบนี้เลย ครับ เดี๋ยวมาดูครับว่าข้างในเป็นอะไร สภาพข้างในนะครับ อันนี้คือฝาสูบ CBR ครับ วาวขาดมา จากที่เห็นตอนนี้เนี่ยคือบ่าวาล์วเสียแล้วครับหนึ่งข้าง ครับ เราก็จัดการซ่อมตรงจุดนี้ก่อน
ได้
ขั้นแรกเลยก็เอาบ่าวาล์วออกก่อนครับ ใช้วิธีเชื่อมออก ตอนนี้บ่าวาล์วก็ออกไปแล้วนะครับ เห็นเป็นรอยเนื้อแหว่งไปเลยครับ ทีนี้เราเตรียมเชื่อมตัวนี้ลองเชื่อมอาร์กอนครับ เราก็ต้องเตรียมเนื้อให้สะอาดก่อน ครับ แล้วก็เอาผิวเขม่าดำๆออกให้หมดก่อน
จอมป่วนจอมป่วน เนี่ยเป็นทางติดแล้วเนี่ย ก็ต้องสละสองข้าง เปลี่ยนคลิปไปเยอะ
เรียบร้อยนะครับ แต่ว่าพอเรามาดูแล้วจะเห็นเลยว่า รอยเจียของเราเนี่ย มันเลยไปถึงบ่าวาล์วอีกข้างหนึ่งเห็นไหมครับ บ่าวาล์วไอเสียอีกข้างหนึ่งก็คือ ถ้าเชื่อมไปเนี่ยมันก็โดนบ่าวาล์วแน่นอน ครับ ลักษณะแบบนี้ก็คือว่าสรุปว่าบ่าวาล์วอีกข้างหนึ่งก็ต้องถูกเปลี่ยนใหม่ด้วยครับ เพราะถ้าเชื่อมไปนี่ยังไงยังไงก็ โดนบ่าแน่นอน ครับ เดี๋ยวเราไปเอาบ่าวาล์วอีกข้างหนึ่งออกด้วยครับ พอโดนความร้อนแล้วมันก็จะหลุดง่ายนะครับบ่าวาล์วโดยเฉพาะเป็นบ่าวาล์วที่ทำมาแล้ว ครับ ต้องเชื่อมจนรอบเลยนะครับ ต้องเชื่อมจนรอบเลยเพราะว่าเราต้องการเจาะทำบ่าใหม่เลย มีลูกค้าถามมาบ่อยๆนะครับว่า แข้งโซนิกกับแข้ง CBR เนี่ย เราใส่ลูกสูบได้โตสุดประมาณกี่มิลครับ ถ้าให้ผมบอกก็คือมาตรฐานได้69ครับ69นี่คือเราไม่ต้องขยายแข้ง ครับปลอกสูบก็จะอยู่ประมาณ73มิล ครับถ้าใส่ลูก70เนี่ยก็คือต้องมีการขยายแข้งหน่อยครับถึงจะดี ถ้าไม่ขยายแข้งแล้วเราใส่ลูก70เนี่ยปลอกมันจะบางจัดครับ ใส่ได้แต่บางจัดบางจนดูไม่มาตรฐานแล้วครับ
บอกก่อนครับ
ได้แล้วครับเดี๋ยวเราเอาขึ้นไปเจาะเพื่อเตรียมใส่บ่าวาล์ว
ถ่ายตอนฉากสำคัญครับว่านั่น
ตีบ่าใหม่เข้าไปครับ อันนี้ขั้นตอนนี้เรียกว่าตีบ่าวาล์ว ขึ้นเครื่องปาดหน้าบ่าวาล์วอีกครั้งครับ
ตั้งนาน
เสร็จขั้นตอนทำบ่าวาล์วแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะไปเก็บรายละเอียดตามรอยเชื่อมพวกนี้ ตอนนี้ขึ้นเครื่องกลึงเพื่อปาดหน้าฝาสูบให้เรียบครับ แล้วก็จิกเบ้าฝาครับ เบ้าฝานี่เราจะทำให้มันโตกว่าขนาดลูกสูบ1มิลนะครับ ตัวนี้ลูกค้าใส่กับลูกสูบขนาด70มิล เบ้าฝาสูบก็ต้อง71ครับ เสร็จแล้วนะครับ ตัวนี้คืองานที่เสร็จเรียบร้อยแล้ว ครับ พร้อมประกอบได้เลยครับ เดี๋ยวมีเวลาเดี๋ยวผมจะทำเป็นคลิป เปิดขยายช่อง port ฝา4วาล์วให้นะครับ ช่องทางติดต่ออยู่ท้ายคลิปนะครับ ทั้ง เฟซทั้งเพจแล้วก็ LINE เบอร์โทรครับ ทาง LINE ตอบข้อความได้เร็วสุดครับ ส่วนทางเฟซกับทางเพจจะพยายามตอบให้หมดทุกคนเลยครับ อันนี้เป็นเพจนะครับ เพจผมก็พยายามตอบทุกวันครับ แต่ว่าช้ามากเลยทางนี้ข้อความเยอะ ครับ แล้วก็ทางเฟซทาง LINE นะครับ จะเห็นข้อความได้เร็วที่สุดครับ ขอบคุณครับ